อ่าขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับผมที่ว่าดินยุบแล้วไปโผล่ที่คำชะโนดนะครับ อ่าใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ โอปอพารวยก็ไม่ได้มาสองปีแล้วนะครับผม สองปีแล้วที่ไม่ได้มา พอมาคราวนี้โอ้โหนะน้ำนี่เต็มเลยนะครับ เอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อแดงนะครับ แล้วเราก็จะพาไปจุดธูป ที่ศาลปู่ศาลย่าที่กลางทุ่งนานู่นนะครับ จะมี อ่าบ่อน้ำที่ดินยุบลงไปไปโผล่คำชะโนดนะครับ ผมว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ มารับชมรับฟังกันครับผม อ่า
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
พ่อเป็นเจ้าของนาแม่นบ่
ะจ้า
ครับผม
ค่ะ อันอยากถามที่ว่าอัน บ่อแห่งนั้นน่ะ คือคือได้ยุบลงเป็นจั่งใดความประวัติความเป็นมาเว้าฟังให้แหน่ค่ะ
มันการตั้งความเป็นของถพ่อครับผม
อืม
พ่อเพิ่นเสียแล้วเพิ่นเลยกลับมาอยู่ แทนเพิ่น
บ่อนี่เกิดขึ้นได้จั่งใดค่ะ
อืม
ครับมันก็เป็นทรุดลงเลยครับผม
ทรุดลงเอง
ครับผม
โอ้คือม่นดีแท้ค่ะเป็นวงกลมเลยเนาะ
ก็ม่วนดีนะแม่น
บาดนี้ความเลิกเลิกส่ำใดค่ะ ดินยุบ
ก็เลิกอยู่แหละครับผม ก็บ่มีผู้ใดยังแล้วบ่มีผู้ใดกล้า
โอ
อื้ ม
ครับน้ำก็บ่ขาดจักเทื่อ
ที่ว่าไปโผล่ที่คำชะโนดนี่จริงไหมครับ
น้ำบ่ขาด
ก็ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าแหละครับผม
ว่าต้นข้าวไปโผล่ที่นู่นป่ะครับ
แม่นแม่นได้ยินเขาเจ้าว่า
อืม
อืม
ผมก็เพิ่งมาผมก็เพิ่งมานะ
ผมเคยมานานแล้ว ครับ
ค่ะ ก็เลยอั่นเป็นทางขึ้นของปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา
ครับผม
บาดนี้โชคลาภนี่มีคนมาได้บ่ค่ะ
เขาเจ้าก็ได้เรื่อยอยู่ครับเขาเจ้าก็เอา พวงมาลัยดอกไม้หยังมา ถวายเรื่อยอยู่ซุมเขาเจ้าอั่น
อืม
เขาเพิ่นเอาอยู่ไสค่ะ กกโพธิ์กกบกกกอันนี้บ่
ครับ กกนั่นแหละครับกกพอกนั่นน่ะ
โอ้ กกพอกที่เพิ่นมัดสีไว้
ศาลย่านั่นน่ะครับผม มัดไว้
อืม ค่ะ เอาขอบคุณ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าแล้งนี่อู้น้ำนี่สีมรกตเลยนะครับ
ครับครับแม่นแม่นแม่น
น้ำเขียวมรกต
อืมผมมาตอนตอนตอนนั้นผมมายังไม่ได้สร้างอันนี้เลยมีมี
ค่ะ
ครับ
มีตาเพื่อนเลี้ยงงัวอยู่นี่นะเลี้ยงควายอยู่เนี่ย
แม่นแม่นครับผมครับ
พ่อพ่อของพ่อใช่ไหมครับ
เลา แม่นแม่นครับครับผม
โอ้ ตาเพิ่
โอ้ไม่ได้
เลาเสีย
นเอาเพิ่น
มานานแล้วครับ
แล้ว
เพิ่นเสียแล้วบ่ค่ะ
ครับ ครับผม
โอ้
โอ
มาตั้ง้แต่พ่อเลาอั่นเลี้ยงวัวอยู่นี่เนาะ
อืม ครับ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้อันอันอยากถามเนี่ยค่ะ ว่าอั่นเห็นอยู่ต้นพอกน่ะคุณพ่อเห็นเป็นโตใดบ่ค่ะเห็นแนวทาง
มันเห็นปานนั้นเพิ่น มีแต่เพิ่นมาบอกอยู่เมื่อคืนก็มาบอกอยู่
อืม
ฮะ
มาบอกว่าหกแปดบ่ขึ้น
เพิ่นบอกว่าจั่งใดคะ หกแปด
โอ
หก้
หก
แม่น
แปด
แปด
ครับ
เพิ่นมาบอกนี่หมายถึงย่าบ่ค่ะ
แต่จักสิจั่งใดครับ ครับผม
โอ้ สาธุ สาธุเนาะค่ะเนาะ
ครับ
คือย่าเพิ่นมาบอกคุณพ่อเนาะว่าหกแปด
ครับ ครับ
จ้า
หกแปดแต่ว่าจุดธูปได้สองแปดเก้าเก้าก็หกตัวเดียวกันเด้
อืม
อื
แม่นอยู่
แปดเก้า
เก้ากับ
ม
ก็ต้อง
ก็สิอวย
หกโต
แปดหกได้
หน้าอวยหลังติ
เดียวกัน
ค่ะตัวเดียวกันเด้ค่ะ
ครับ
ครับผม
จ้าโตเดียวกันอยู่ค่ะ
ครับ
คือเพิ่นมาบอกในความฝันบ่ค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอกเป็นโตเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ปกติแล้วเพิ่นสิมาบอกดูบ่ค่ะ
ก็บอกเรื่อยอยู่แหละครับผม
กะกะถูกเรื่อยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
โอ้ สาธุเนาะ เป็นยังบุญของ
โอ
เอฟ ซีเนาะ
้
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้มานานแล้วครับเป็นปีแล้ว
แม่น
<chuckles>
แล้วก็ยังว่าเป็นยังบุญจั่งเห็นพ่อเลาจั่งได้สอบถามเลาเนาะว่า
ใช่ ครับ อืม แล้ว
ย่าเลามาบอก
แล้วทีนี้รู้จักกับแม่ปื้มอีก
แม่นรู้จักกับแม่
โอ้
แม่นเด้อ
ปื้มอีก
โลกมันกลมครับ
เป็นค่ะแต่ว่าหันอยู่คนละเขตอันหม้องกันเนาะ
<laughs> แม่นเออ เป็นนี่ก็เป็นน้องสาวพ่อถานะ
โอ
จ้าอืมน้อง้สาวแฟนเพิ่นติ
ครับ พ่อถาวร ครับ
ครับครับ
อืม
ผมก็เป็นน้องเขยเพิ่น
โอ้โลกกลมนะครับโลกกลมมากเลยครับ
ครับ
โอ้ไม่ใช่จะถูกซะพ่อหึ
โอ้
ครับ
คืออยู่เดะแปะเลขธูปก็สองแปดเก้า
<laughs>
เก้ากับหกก็เป็นตัวเดียวกัน
ครับ
ย่าก็มาบอกเพิ่นว่าหกแปดเนาะ
อืมเออ
หกแปด อ๋ออันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับพ่อพ่อชื่ออะไรครับผม
อืมแสดง
ชื่อแดงครับ
พ่อชื่ออ๋อพ่อแดงพ่อแดงเนาะ
พ่อแดงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืมจะได้เรียกถูกนะครับ
คุณพ่อแดง แต่ว่าอั่นมีคนมาได้เรื่อยๆ ได้ปุ๊บเขาเจ้าก็มาแก้บนมาหยังนี่บ่ค่ะ
ครับผม
คนคนแถวแถว
อืม
ซื้อดอกไม้แม่นแม่นครับ
บ้านเรานี่บ่ครับพ่อ
อื
แถวบ้าน
ม
โอ
จ้าโอ้
้
ขอบคุณหลายๆค่ะจ้า
ครับขอบคุณพ่อหลายครับครับ
ค่ะขอบคุณหลายค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ จ้า
สถานที่แห่งนี้บางท่านอาจจะเคยมาแล้วไม่เคยเห็นนะครับผม เป็นสถานที่ที่ดินยุบนะครับผม ได้ยินข่าวมาว่ายุบถึงคำชะโนดเลยจะเป็นแบบไหนยังไง ก็คนสมัยก่อนอาจจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะสอบถามเจ้าของที่นะครับว่า เจ้าของที่จะมี จะเล่าประวัติให้เราฟังไหมหรือว่ายังไงนะครับว่าท่านก็ยากอยู่เนาะ อ้าวตอนนี้เราก็ได้ขออนุญาตท่านในการถ่ายทำแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามา รับชม อ่าหลุมยุบนะครับว่าจะเป็นแบบไหนเนาะแล้วก็มีศาล อ่าศาลปู่ศาลย่าด้วยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เราได้มาถึงแล้วนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นศาลครับขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
โอ้ เป็นศาลปู่ศาลย่าเพิ่นเนาะ
ครับเป็นศาลปู่ศาลย่านะครับผม พญานาค
อืม พญานาค
อันนั้นก็เป็นบ่อครับบ่อน้ำ บ่อน้ำที่ยุบแต่ตอนนี้น้ำขึ้นมากนะครับ
บ่อน้ำ บ่
ครับผม
คือยุบลงไปเลยบ่
ใช่ครับ บริเวณนี้ก็คือคือยุบลงไปเลย
อืม
ครับ เป็นน้ำ ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะน้ำก็เลยเยอะนะครับ
จ้ะต้นชะโนดขึ้นเองว่าติ
ครับผม
อืมเบิ่งต้นชะโนดขึ้นเอง
แต่ก่อนน้ำไม่เยอะนะครับ น้ำเขียวเลยนะครับ
เขียวงามเลยบ่ค่ะ
อืม
โอ้เป็นบ่อลงไปเลย
ลึกนะครับนี่
ลึกบ่
ครับ
แสดงว่าโอปอมาดู
มาบ่อยครับมา
อืม
นานแล้วที่ผมไม่ได้มาเนี่ยครับ มาเอาน้ำ มาเอาน้ำเอาอะไรไปไว้พรมน้ำมนต์เป็นน้ำมนต์อย่างเงี้ยครับ
โอ้จ้ะ
อืม
น้องเพิ่นเห็นอีกแน่ค่ะ
เอาเพิ่นมาต้อนรับเฮา
เออ
ธูปติงเองบ่ค่ะ
นั่นโอ้ยติงคนละอันเลยบัดนี้วังหันตีนติงดอกเดียววังหันติงดอกทางในบัดนี้ติงดอกทางนอกเอาเอาให้นั่นเห็นบ่ติงคนละดอก
ติงดอกเดียว
เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอีกแน่ปู่
เลขออกมาตัวใดแน่เจตูอ่านดู
สองแปดเก้า
สองแปดเก้าเลขเก้าบ่ค่ะ
ค่ะเลขเก้าละเบิ่งล่ะ
สองแปดเก้านะคะ
บ่เก้ากับศูนย์นี่เนาะปอเนาะ
เก้าเต็มเต็มแล้วครับ
เก้าเต็มเต็มเล่นบ่
เก้าบ่
จ้าสองแปดเก้าค่ะเลขธูปออกสองแปดเก้า
อืมสองแปดเก้าเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าธูปแดงติงงุ้งงิกงุ้งงิกงุ้งงิกเด้อพี่น้องเด้อจ้าอ๋อ
เพิ่นสิมาทักทายเฮาเนาะค่ะเนาะ
ปาฏิหาริย์ ติงกับติงคนละโดดคนละอันซ้ำติงบ่ได้ติงดอกเดียวเด้เอาบัดนี้สิลาพี่น้องลงก่อนเด้อค่ะเด้อสองแปดเก้าเด้อค่ะ
อืมค่ะ ค่ะก็สิขึ้นเลขปู่เลขย่าไว้ท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่เขามาแล้วก็ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนนะคะเมื่อนี้แอดมินก็ได้มาเอาน้ำมนต์บ่อพญานาคไปให้ เอฟ ซีที่เพิ่นได้ขึ้นมา
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมที่สถานที่ที่ดินยุบถึงคำชะโนดนะครับผม
ขึ้นโคขึ้นค่ายน้ำปูน้ำยาเนาะค่ะเนาะ
อ่าขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโอปอพารวยด้วยนะครับ และทีมงานนะครับผม งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ